ตอนที่เรานั่งจิบกาแฟแก้วละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาททุกวันโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละคือหนึ่งในค่าใช้จ่ายเล็กๆที่ทำให้เงินเดือนหายวับไปกับตาโดยที่เราแทบไม่ทันสังเกตถ้าคิดคร่าวๆคนที่ดื่มกาแฟร้านดังวันละแก้วทำงาน ยี่สิบสอง วันต่อเดือนเท่ากับเดือนหนึ่งเสียไปแล้วประมาณ หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ สอง ห้าร้อย บาท หนึ่งปีก็เกือบ สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งเงินจำนวนนี้ถ้าเอาไปลงทุนกองทุนรวมหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาว สิบ ปีเงินก้อนนี้จะโตเป็นเกือบ ห้าหมื่น บาทโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแต่น่าเสียดายที่เรากลับเลือกเอาเงินก้อนนั้นไปแลกกับความสดชื่นแค่หนึ่ง ห้า ยี่สิบ นาทีทุกเช้าเท่านั้นและที่แย่กว่านั้นคือหลายคนยังสั่งขนมปังครัวซองหรือเค้กเพิ่มอีก หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ บาททำให้ค่าใช้จ่ายต่อวันพุ่งไปถึง สามร้อย บาทได้อย่างง่ายดายถ้าคิดรวมทั้งปีจะทะลุหลักหมื่นปลายๆถึงแสนต้นๆโดยที่เราไม่เคยรู้สึกว่าเสียเงินเยอะเพราะมันถูกแบ่งจ่ายเป็นรายวันรายแก้วรายมื้อเล็กๆน้อยๆจนสมองเราชินชาไปเองนี่ยังไม่รวมค่าขนส่งที่เราต้องเสียเพิ่มอีกหากร้านอยู่ไกลที่ทำงานหรือบ้านเช่นค่าแท็กซี่ค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือค่าน้ำมันรถส่วนตัวที่ต้องขับไปซื้อซึ่งบางวันอาจบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ บาทโดยไม่รู้ตัวและเมื่อบวกกับค่าจอดรถในห้างหรืออาคารสำนักงานอีกวันละ สี่สิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ บาททุกอย่างก็ค่อยๆสะสมจนกลายเป็นตัวเลขที่เราไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นอกจากกาแฟแล้วค่าอาหารกลางวันคืออีกหนึ่งหลุมดำที่ดูเหมือนธรรมดาแต่กินเงินเราไปมหาศาลโดยเฉพาะคนที่ทำงานในเมืองหรือย่านออฟฟิศถ้าเราเลือกกินข้าวตามสั่งราคา หกสิบถึงแปดสิบ บาทหรืออาหารตามห้างราคา หนึ่งห้าศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ บาททุกวันทำงาน ยี่สิบสอง วันค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็อยู่ที่ หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทขึ้นไปถ้าเป็นคนที่ชอบกินร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลีหรือสเต็กเป็นประจำตัวเลขอาจพุ่งไปถึง สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สิบห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทต่อเดือนได้ไม่ยากและที่สำคัญหลายคนยังมีพฤติกรรมสั่งเพิ่มเช่นน้ำอัดลมขนมหวานของทานเล่นหรือค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทำให้บิ และต่อมื้อบวมขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ทันสังเกตและเมื่อเทียบกับการทำข้าวกล่องมาจากบ้านที่ต้นทุนจริงๆอยู่แค่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทต่อมื้อความต่างของเงินที่เสียไปในแต่ละเดือนจึงมหาศาลมากถ้าคนที่กินข้าวนอกบ้านทุกวันประหยัดลงมาได้เดือนละ สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทภายใน ห้า ปีเงินก้อนนี้จะกลายเป็น สามร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทรวมดอกเบี้ยทบต้นซึ่งเพียงพอสำหรับเป็นเงินดาวน์คอนโดหรือรถยนต์คันหนึ่งได้เลย แต่เพราะเรามองว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆแค่หลักร้อยต่อวันเราจึงยอมจ่ายโดยไม่เคยคิดคำนวณและยิ่งในยุคที่แอปส่งอาหารเฟื่องฟูค่ะ หาจัดส่ง ยี่สิบถึงหกสิบ บาทค่าสินค้าที่แพงกว่าหน้าร้านอีก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทิปคนส่งอีก สิบถึงยี่สิบ บาททำให้ค่าอาหารกลางวันของเรายิ่งพุ่งสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัวบางคนสั่งวันละสองมื้อทั้งกลางวันและเย็นเงินที่เสียไปต่อเดือนก็อาจทะลุ สองหมื่น บาทอย่างสบายๆอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเอะใจเลยคือค่าสตรีมมิ่งแอปต่างๆที่เราสมัครไว้เป็น สิบ สิบ แอปแต่ใช้จริงแค่ สองถึงสาม แอปเช่น Netflix Disney Spotify YouTube Premium ไว อา วี ที วี เอช บี โอ Go Apple Music ทรู ดี Apple One Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Adobe Creative Cloud แอปออกกำลังกาย แอปเรียนภาษาและอื่นๆ ค่าใช้จ่ายต่อแอปอาจดูถูกแค่ เก้าสิบเก้า หกเก้าเก้า บาทต่อเดือน แต่พอรวมกันแล้วหลายคนเสียเดือนละ สอง ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ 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 บาท โดยไม่รู้ตัว และที่น่ากลัวคือหลายแอปมีระบบ ต่ออายุอัตโนมัติ และมักจะขึ้นราคาทุกปี สองถึงสาม ครั้งแต่เรากลับลืมยกเลิก กบเพราะเดี๋ยวค่อยใช้ หรือเสียดายช่วงทดลองใช้ฟรี สุดท้ายก็กลายเป็นเงินที่หายไปทุกเดือนโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ถ้าคิดรวมทั้งปีเงินที่เสียไปกับบริการที่เราไม่ได้ใช้เต็มที่อาจสูงถึง สามสิบ ศูนย์ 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 หกสิบ ศูนย์ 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 บาท และถ้าเป็นครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคนสมัครแยกกันตัวเลขอาจทะลุหลักแสนต่อปีได้อย่างง่ายดาย และที่แย่ไปกว่านั้นคือหลายคนยังเสียเงินกับการซื้อในแอปเพิ่มเติมเช่นซื้อเหรียญในเกมซื้อสติกเกอร์ไลน์ซื้อไอเทมในเกมมือถือซื้อเพลงเพิ่มในแอปคาราโอเกะซึ่งแต่ละครั้งอาจแค่ สามสิบสามศูนย์ศูนย์ บาท แต่พอสะสมทั้งปีอาจ กลายเป็นหลักหมื่นโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเพราะมันถูกหักผ่านบัตรเครดิตหรือหักผ่านผู้ให้บริการโทรศัพท์อัตโนมัติ สุดท้าย ค่าซื้อของออนไลน์แบบ Impulse Buying หรือการซื้อของตามอารมณ์คือตัวการที่ทำให้เงินหมดไวที่สุดในยุคนี้เพราะแพลตฟอร์มอย่าง Shopee Lazada TikTok Shop ออกแบบมาให้เรากดซื้อได้ง่ายภายใน ห้า วินาทีด้วยโปรโมชั่น หนึ่ง บาท แจกคูปอง Flash Sale ฟรีค่าจัดส่ง โค้ดลดเพิ่มทำให้เรารู้สึกว่า ถูกมาก หรือไม่ซื้อเดี๋ยวหมด สุดท้ายซื้อของที่ไม่ได้วางแผนไว้เป็น สิบ สิบ ชิ้นต่อเดือนเช่นเสื้อผ้า เก้า บาท เคสโทรศัพท์ สิบเก้า บาท ของใช้ในบ้าน ยี่สิบเก้า บาท ของกินเล่น สามสิบเก้า บาท และอื่นๆ พอรวมบิลสิ้นเดือนอาจพบว่าเสียไป ห้า ศูนย์ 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 ยี่สิบ ศูนย์ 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 บาท โดยที่ของส่วนใหญ่ยังไม่ได้แกะใช้และยิ่งช่วง เก้าจุดเก้า สิบจุดหนึ่งศูนย์ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง สิบสองจุดหนึ่งสอง ยอดใช้จ่ายของคนไทยมักพุ่งสูงถึง สามถึงห้า เท่าของเดือนปกติบางคนเสียเงินในวันเดียวมากกว่าเงินเดือนทั้งเดือน และเมื่อบวกกับพฤติกรรม ซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ผ่านบัตรเครดิตหรือบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยแฝงและค่าธรรมเนียมต่างๆ ก็จะตามมาทีหลังทำให้หนี้สินบานปลายโดยไม่รู้ตัวถ้าลองเปิด statement บัตรเครดิตย้อนหลัง หกสิบสอง เดือนหลายคนจะตกใจว่าตัวเองเสียเงินกับของที่ไม่จำเป็นไปมากขนาดไหน และถ้าเอาเงินส่วนนั้นมาลงทุนหรือเก็บออมแทนภายใน ห้าสิบ ปีจะกล หายเป็นหลักล้านได้อย่างสบายๆ แต่เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่กระจายตัวเราจึงมองข้ามมันไปทุกครั้ง สรุปแล้วค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่ทำให้เงินหมดไวโดยไม่รู้ตัวมีอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นกาแฟวันละแก้วอาหารกลางวันนอกบ้านค่าสมาชิกแอปที่ไม่ได้ใช้หรือการซื้อของออนไลน์ตามกระแสสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่สำคัญเพราะมันถูกแบ่งจ่ายเป็นรายวันรายครั้งแต่เมื่อรวมกันแล้วมันสามารถกินเงินเดือนของเราไปได้ถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราแทบไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำถ้าอยากมีเงินเหลือเก็บมีเงินไปลงทุนหรือมีเงินสำรองในอนาคตการเริ่ สุดท้าย ค่าซื้อของออนไลน์แบบ Impulse Buying หรือการซื้อของตามอารมณ์คือตัวการที่ทำให้เงินหมดไวที่สุดในยุคนี้ เพราะแพลตฟอร์มอย่าง Shopee Lazada TikTok Shop ออกแบบมาให้เรากดซื้อได้ง่ายภายใน ห้า วินาทีด้วยโปรโมชั่น หนึ่ง บาท แจกคูปอง Flash Sale ฟรีค่าจัดส่ง โค้ดลดเพิ่มทำให้เรารู้สึกว่า ถูกมาก หรือไม่ซื้อเดี๋ยวหมด สุดท้ายซื้อของที่ไม่ได้วางแผนไว้เป็นสิบ สิบชิ้นต่อเดือนเช่นเสื้อผ้า เก้า บาท เคสโทรศัพท์ สิบเก้า บาท ของใช้ในบ้าน ยี่สิบเก้า บาท ของกินเล่น สามสิบเก้า บาท และอื่นๆ พอรวมบิลสิ้นเดือนอาจพบว่าเสียไป ห้า ศูนย์ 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 ยี่สิบ ศูนย์ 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 บาท โดยที่ของส่วนใหญ่ยังไม่ได้แก่ใช้และยิ่งช่วง เก้าจุดเก้า สิบจุดหนึ่งศูนย์ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง สิบสองจุดหนึ่งสอง ยอดใช้จ่ายของคนไทยมักพุ่งสูงถึง สาม ห้า เท่าของเดือนปกติบางคนเสียเงินในวันเดียวมากกว่าเงินเดือนทั้งเดือน และเมื่อบวกกับพฤติกรรม ซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ผ่านบัตรเครดิตหรือบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยแฝงและค่าธรรมเนียมต่างๆ ก็จะตามมาทีหลังทำให้หนี้สินบานปลาย โดยไม่รู้ตัวถ้าลองเปิด statement บัตรเครดิตย้อนหลัง หกสิบสอง เดือนหลายคนจะตกใจว่าตัวเองเสียเงินกับของที่ไม่จำเป็นไปมากขนาดไหน และถ้าเอาเงินส่วนนั้นมาลงทุนหรือเก็บออมแทนภายใน ห้าสิบ ปีจะกล ให้เป็นหลักล้านได้อย่างสบายๆ แต่เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่กระจายตัวเราจึงมองข้ามมันไปทุกครั้ง สรุปแล้วค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่ทำให้เงินหมดไวโดยไม่รู้ตัวมีอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟวันละแก้วอาหารกลางวันนอกบ้านค่าสมาชิกแอปที่ไม่ได้ใช้ หรือการซื้อของออนไลน์ตามกระแสสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่สำคัญ เพราะมันถูกแบ่งจ่ายเป็นรายวันรายครั้ง แต่เมื่อรวมกันแล้วมันสามารถกินเงินเดือนของเราไปได้ถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราแทบไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ ถ้าอยากมีเงินเหลือเก็บมีเงินไปลงทุน หรือมีเงินสำรองในอนาคตการเร่อ ตอนที่เรานั่งจิบกาแฟแก้วละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาททุกวันโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละคือหนึ่งในค่าใช้จ่ายเล็กๆที่ทำให้เงินเดือนหายวับไปกับตาโดยที่เราแทบไม่ทันสังเกตถ้าคิดคร่าวๆคนที่ดื่มกาแฟร้านดังวันละแก้วทำงาน ยี่สิบสอง วันต่อเดือนเท่ากับเดือนหนึ่งเสียไปแล้วประมาณ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สอง ห้าร้อย บาท หนึ่งปีก็เกือบ สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ถ้าเอาไปลงทุนกองทุนรวมหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาว สิบ ปีเงินก้อนนี้จะโตเป็นเกือบ ห้าหมื่น บาท โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแต่น่าเสียดายที่เรากลับเลือกเอาเงินก้อนนั้นไปแลกกับความสดชื่นแค่หนึ่ง ห้า ยี่สิบ นาทีทุกเช้าเท่านั้น และที่แย่กว่านั้นคือหลายคนยังสั่งขนมปังครัวซองหรือเค้กเพิ่มอีก หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ บาท ทำให้ค่าใช้จ่ายต่อวันพุ่งไปถึง สามร้อย บาทได้อย่างง่ายดาย ถ้าคิดรวมทั้งปีจะทะลุหลักหมื่นปลายๆถึงแสนต้นๆ โดยที่เราไม่เคยรู้สึกว่าเสียเงินเยอะ เพราะมันถูกแบ่งจ่ายเป็นรายวันรายแก้วรายมื้อเล็กๆน้อยๆ จนสมองเราชินชาไปเองนี่ยังไม่รวมค่าขนส่งที่เราต้องเสียเพิ่มอีกหากร้านอยู่ไกลที่ทำงานหรือบ้านเช่นค่าแท็กซี่ค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือค่าน้ำมันรถส่วนตัวที่ต้องขับไปซื้อซึ่งบางวันอาจบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ บาทโดยไม่รู้ตัวและเมื่อบวกกับค่าจอดรถในห้างหรืออาคารสำนักงานอีกวันละ สี่สิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ บาททุกอย่างก็ค่อยๆสะสมจนกลายเป็นตัวเลขที่เราไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นอกจากกาแฟแล้ว ค่าอาหารกลางวัน คืออีกหนึ่งหลุมดำที่ดูเหมือนธรรมดาแต่กินเงินเราไปมหาศาลโดยเฉพาะคนที่ทำงานในเมืองหรือย่านออฟฟิศถ้าเราเลือกกินข้าวตามสั่งราคา หกสิบถึงแปดสิบ บาท หรืออาหารตามห้างราคา หนึ่งห้าศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ บาททุกวันทำงาน ยี่สิบสอง วันค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็อยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทขึ้นไปถ้าเป็นคนที่ชอบกินร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลีหรือสเต็กเป็นประจำตัวเลขอาจพุ่งไปถึง สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สิบห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทต่อเดือนได้ไม่ยากและที่สำคัญหลายคนยังมีพฤติกรรม สั่งเพิ่ม เช่นน้ำอัดลมขนมหวานของทานเล่นหรือค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทำให้บิ และต่อมื้อบวมขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ทันสังเกตและเมื่อเทียบกับการทำข้าวกล่องมาจากบ้านที่ต้นทุนจริงๆอยู่แค่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทต่อมื้อความต่างของเงินที่เสียไปในแต่ละเดือนจึงมหาศาลมากถ้าคนที่กินข้าวนอกบ้านทุกวันประหยัดลงมาได้เดือนละ สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทภายใน ห้า ปีเงินก้อนนี้จะกลายเป็น สามร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท รวมดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเพียงพอสำหรับเป็นเงินดาวน์คอนโดหรือรถยนต์คันหนึ่งได้เลย แต่เพราะเรามองว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆ แค่หลักร้อยต่อวันเราจึงยอมจ่ายโดยไม่เคยคิดคำนวณและยิ่งในยุคที่แอปส่งอาหารเฟื่องฟูค่ะ หาจะส่ง ยี่สิบถึงหกสิบ บาท ค่าสินค้าที่แพงกว่าหน้าร้านอีก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทิปคนส่งอีก สิบถึงยี่สิบ บาท ทำให้ค่าอาหารกลางวันของเรายิ่งพุ่งสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัวบางคนสั่งวันละสองมื้อทั้งกลางวันและเย็นเงินที่เสียไปต่อเดือนก็อาจทะลุ สองหมื่น บาทอย่างสบายๆ อีกหนึ่งค่าใช้จ่ายที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเอะใจเลยคือ ค่าสตรีมมิ่งแอปต่างๆ ที่เราสมัครไว้เป็น สิบ สิบ แอป แต่ใช้จริงแค่ สองถึงสาม แอป เช่น Netflix Disney Spotify YouTube Premium ไว อา วี ที วี เอช บี โอ Go Apple Music ทรู ดี Apple One Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Adobe Creative Cloud แอปออกกำลังกาย แอปเรียนภาษาและอื่นๆ ค่าใช้จ่ายต่อแอปอาจดูถูกแค่ เก้าสิบเก้า หกเก้าเก้า บาทต่อเดือน แต่พอรวมกันแล้วหลายคนเสียเดือนละ สอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท โดยไม่รู้ตัว และที่น่ากลัวคือหลายแอปมีระบบ ต่ออายุอัตโนมัติ และมักจะขึ้นราคาทุกปี สองถึงสาม ครั้งแต่เรากลับลืมยกเลิก กบเพราะเดี๋ยวค่อยใช้ หรือเสียดายช่วงทดลองใช้ฟรี สุดท้ายก็กลายเป็นเงินที่หายไปทุกเดือนโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ถ้าคิดรวมทั้งปีเงินที่เสียไปกับบริการที่เราไม่ได้ใช้เต็มที่อาจสูงถึง สามสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หกสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท และถ้าเป็นครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคนสมัครแยกกันตัวเลขอาจทะลุหลักแสนต่อปีได้อย่างง่ายดาย และที่แย่ไปกว่านั้นคือหลายคนยังเสียเงินกับการซื้อในแอปเพิ่มเติมเช่นซื้อเหรียญในเกมซื้อสติกเกอร์ลายซื้อไอเทมในเกมมือถือซื้อเพลงเพิ่มในแอปคาราโอเกะซึ่งแต่ละครั้งอาจแค่ สามสิบ สามศูนย์ศูนย์ บาท แต่พอสะสมทั้งปีอาจ กลายเป็นหลักหมื่นโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเพราะมันถูกหักผ่านบัตรเครดิตหรือหักผ่านผู้ให้บริการโทรศัพท์อัตโนมัติ สุดท้าย ค่าซื้อของออนไลน์แบบ Impulse Buying หรือการซื้อของตามอารมณ์คือตัวการที่ทำให้เงินหมดไวที่สุดในยุคนี้เพราะแพลตฟอร์มอย่าง Shopee Lazada TikTok Shop ออกแบบมาให้เรากดซื้อได้ง่ายภายใน ห้า วินาทีด้วยโปรโมชั่น หนึ่ง บาท แจกคูปอง Flash Sale ฟรีค่าจัดส่ง โค้ดลดเพิ่มทำให้เรารู้สึกว่า ถูกมาก หรือไม่ซื้อเดี๋ยวหมด สุดท้ายซื้อของที่ไม่ได้วางแผนไว้เป็นสิบ สิบชิ้นต่อเดือนเช่นเสื้อผ้า เก้า บาท เคสโทรศัพท์ สิบเก้า บาท ของใช้ในบ้าน ยี่สิบเก้า บาท ของกินเล่น สามสิบเก้า บาท และอื่นๆ พอรวมบิลสิ้นเดือนอาจพบว่าเสียไป ห้า ศูนย์ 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 ยี่สิบ ศูนย์ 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 บาท โดยที่ของส่วนใหญ่ยังไม่ได้แกะใช้และยิ่งช่วง เก้าจุดเก้า สิบจุดหนึ่งศูนย์ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง สิบสองจุดหนึ่งสอง ยอดใช้จ่ายของคนไทยมักพุ่งสูงถึง สามถึงห้า เท่าของเดือนปกติบางคนเสียเงินในวันเดียวมากกว่าเงินเดือนทั้งเดือน และเมื่อบวกกับพฤติกรรม ซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ผ่านบัตรเครดิตหรือบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยแฝงและค่าธรรมเนียมต่างๆ ก็จะตามมาทีหลังทำให้หนี้สินบานปลาย โดยไม่รู้ตัวถ้าลองเปิด statement บัตรเครดิตย้อนหลัง หกสิบสอง เดือนหลายคนจะตกใจว่าตัวเองเสียเงินกับของที่ไม่จำเป็นไปมากขนาดไหน และถ้าเอาเงินส่วนนั้นมาลงทุนหรือเก็บออมแทนภายใน ห้าสิบ ปีจะกล หายเป็นหลักล้านได้อย่างสบายๆ แต่เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่กระจายตัวเราจึงมองข้ามมันไปทุกครั้ง สรุปแล้วค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่ทำให้เงินหมดไวโดยไม่รู้ตัวมีอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นกาแฟวันละแก้วอาหารกลางวันนอกบ้านค่าสมาชิกแอปที่ไม่ได้ใช้หรือการซื้อของออนไลน์ตามกระแสสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่สำคัญ เพราะมันถูกแบ่งจ่ายเป็นรายวันรายครั้งแต่เมื่อรวมกันแล้วมันสามารถกินเงินเดือนของเราไปได้ถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราแทบไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำถ้าอยากมีเงินเหลือเก็บมีเงินไปลงทุนหรือมีเงินสำรองในอนาคตการเริ่